สวัสดีตอนเช้าๆครับ ของวัน พุธ เช้าๆนี้เดี๋ยวให้มาดูงานกำคอที่จะขึ้นให้ก่อนนะฮะอ่าสำหรับ ลูกค้าที่ได้คิว ได้คิวของของเดือนนี้ จะเป็นรางเหลี่ยมทั้งหมดนะฮะกำคอจะเป็นรางเหลี่ยมทั้งหมดเลย จะอยู่ที่ว่าท่านเอาปีกอะไรปีก roller หรือว่าเป็นปีกค้างคาว ถ้าเป็นปีกค้างคาวก็อยู่ที่ตัวแบบนี้ฮะปีกค้างคาว อ่าแล้วก็ส่วนลายลดน้ำหนักหน้าก็จะมีสองอย่าง จะเป็นรีดปลายเรียวแบบนี้แล้วก็อ่าเป็นแบบเจาะลดน้ำหนัก มีสองอย่างนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นได้ ขึ้นได้แปดตัวนะฮะอ่าประกอบไปหมดแล้ว เหลือแค่เจาะใส่ปีกแล้วก็ทำลายหน้า แล้วก็เอาพานท้ายขึ้นไปขัดลงสี ประมาณนี้นะฮะตัวจริงของงานดูใกล้ๆดูใกล้ๆ การยึดน็อตของผมผมจะยึดแค่สองตัวล่างนะฮะ ยึดน็อตสองตัวล่างพอเลย ส่วนตัวบนไม่ได้ยึดเลย ปล่อยเลย นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ลายจะจัดๆนะฮะ เป็นไม้ประดู่ อันนี้ก็ประดู่เป็นประดู่เหมือนเป็นประดู่เหลืองนะครับ ยึดน็อตเหมือนกันฮะล่างสองตัวเป็นไกเซฟดันตูดหลังเป็นแบบยึดยึดยึดข้าง เดี๋ยวแม่บ้านก็ทักหานะครับว่ามีของใครบ้าง พอดีผมไม่ได้เป็นคนรับออเดอร์แม่บ้านเขาจะเป็นคนรับ ผมจะเป็นคนทำอย่างเดียว อ่าจอนนี่ขอบคุณครับ ก็พยายามจะให้ดูใกล้ๆฮะว่าเอองานประมาณไหน เดี๋ยวลูกค้าเขาหาว่าผมย้อมแมวอีก เห็นถ่ายรูปสวยเหลือเกิน ตัวจริงมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยฮะก็พยายามจะให้เห็นด้วย อ่าให้ดูใกล้ๆว่าเอองานมันประมาณไหน เป็นครอบไกสแตนเลสนะครับ เป็นไกเซฟนะ รางนี้เป็นรางร่องสำเร็จนะครับ ไม่มีตะกุกตะกากไม่มีขี้ไม่มีอะไรนะรางจะเป็นร่องรูปตัวยูลื่นทั้งราง ทำงานอ่าทำมาจากโรงงาน คุณภาพนะครับ สั่งทำทีก็อ่าครึ่งตัน ตอนนี้จะเป็นล็อตที่สองแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ ร่องมันจะเป็นร่องสำเร็จนะครับ คนที่เอาไปใช้ก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้คือ เป็นไกเซฟบน การยึดก็ยึดเหมือนกันฮะยึดน็อตสองตัว ประมาณนี้ อึ๊บโอ้ตัวสุดท้าย ก็เป็นไม้ประดู่ทั้งหมดนะครับ ก็มันก็จะเหมือนกันเกือบทุกตัวแหละ ระบบเพราะว่าอ่าเป็นกำคอเหมือนกัน จึ๊บอ่าดูร่องราง ดูใกล้ก็จะเป็นขี้มันก็จะนี่ประมาณนี้ ร่องจะเป็นร่องสำเร็จทั้งหมดนะครับ อุ้ย นี่ระบบไกก็อยู่ประมาณนี้ เรายัดเข้าก็ล็อกเลย เราดันเข้าตรงๆเลยครับ ล็อก ระบบไกก็อยู่ประมาณนี้ เซฟ ประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นแบบอ่ารีดปลายเรียวนะ อ่าให้ดูด้านล่างมัน ตัวนี้จะเป็นปีกสี่สิบห้านะครับ เป็นปีกสี่สิบห้าเซน อ่าใส่ยางได้สี่เส้น อ่าปีกนี้เป็นปีกอ่าอลูมิเนียมนะครับ ส่วนอ่าตัวตัวติดตั้งติดตั้งกระบอกนี้จะเป็นสแตนเลส ประมาณนี้ ระยะชักอยู่ที่แปดสิบนะครับ ชักอยู่ที่แปดสิบรางร้อยสามสิบทิ้งปลายไว้ประมาณเกือบสี่สิบอะครับ เดี๋ยวให้ดูทิ้งปลายว่าประมาณเท่าไหร่ หัวยันท้าย ทิ้งปลายไว้สี่สิบสองอะครับ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เหลือเหลือ หัวยันท้ายร้อยหกสิบสองร้อยหกสิบสามครับ ระยะชักจากหน้าไกลไปหาขอบล่างปีกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบได้ครับถ้าเกี่ยวบน ถ้าเกี่ยวบนแปดสิบห้า ถ้าชนขอบล่างอยู่ที่แปดสิบ ประมาณนี้นะฮะงาน จะชัก จะชักตามที่ลูกค้าสั่ง ถ้าลูกค้าไม่สั่งผมก็จะชักให้อยู่ที่แปดสิบ อ่าจะเป็น roller หรือว่าค้างคาวก็จะชักอยู่ที่เท่านี้ ส่วนลายลดน้ำหนักหน้า อ่าจะเอาแบบรีดปลายเรียวหรือว่าลดน้ำหนักหน้าก็ได้ ก็ให้ลูกค้าเลือกเอาว่าจะเอาแบบไหน กำคอก็จะเหมือนกันทุกตัวฮะ อยู่ที่แตกต่างอยู่ที่ลวดลาย สวัสดีตอนเช้าครับอ่าพี่อะไรวะ ปะละ ดิดอะไรเนี่ย <laughs> อ่า ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้วันใหม่วันใหม่สวัสดีครับ อ่า เกื้อภูรินัทสวัสดีครับอ่า ขอบคุณครับอ่า จอนนี่ชายกลางวรวัฒน์สวัสดีครับ อ้าว ต้าไม่ทำงานเหรอวะ เห็นดูตลอดเลยสมพงษ์สวัสดีครับไม่ออกหมายเหรอวันนี้ เอ่อพี่นิรันดร์สวัสดีครับ เอ่อพี่สมเกียรติขอบคุณครับ มิทูลพันรอดสวัสดีครับ แจ่มต้องจัดสักกระบอกแล้วมั้งอ่ายิงของเก่าให้ได้ก่อนคุณกวินยิงของตาน้อยให้แม่นๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมทำคลิปขึ้นไปหา เอ่อ ครับผมเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมขึ้นไปหานะ อ่าใกล้ๆเอง ไปนอนค้างคืนสักคืนหนึ่งพาช่างน้อยไปหายิงปลาไกลๆหน่อยยิงใกล้ๆไปหาไปยิงไกลๆซะหน่อย ส่วนลำนู้นลำนี้ของอพี่สมยศเดี๋ยวเขามาเอาวันนี้แหละฮะ พอดีเขาอยู่แถวกรุงเทพเดี๋ยวเขาเข้ามาเอา อันนี้ของพี่สมยศ อันนี้จะเป็นท้ายของบางเท เป็นท้ายเก่าของต้าเขาต้าเขาไม่เอาอ่าพี่พนุวัฒน์สวัสดีครับ ก็เลยขายต่อผมก็เลยจับมาใส่ ใส่ชุดบนผม ตัวนี้ก็ พี่เขาเข้ามาเอาเองแล้วก็มัน เป็นท้ายมือสองของไอต้าเขาผมก็เลย คิดเขาพันหนึ่งแล้วก็ชุดบนมันเขามาเอาเองพันแปด เบ็ดเสร็จแล้วชุดนี้อยู่ที่สองพันแปดฮะ คือราคานี้ อ่าเป็นราคาที่มาเอาเองแล้วก็ไม่ได้มีขายทั่วไป คือจะนานๆจะมีทีบางทีก็จะเป็นท้ายที่น้องมันใช้ครั้งสองครั้งแล้วไม่ใช้แล้วก็มาจับมาใส่ชุดบนอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้ก็อยู่ที่สองพันแปด เป็นปีกสี่ห้าอ่ารางร้อยสามสิบรีดปลายเรียวชักแปดสิบ ตัวนี้ครับ บางคนบอกรีดปลายเรียวมันดียังไง อ่าถ้าคนที่ได้ไปก็จะรู้ว่ารีดปลายเรียวการมองเห็นของตัวรีดปลายเรียวมันมันมันจะมองเห็นดีกว่าไอ้ตัว ตัวปกติเพราะว่าช่วงปลายนี้มันจะถูกบีบให้เล็กลง การมองเห็นของเรามันก็จะแคบแคบแคบเข้าไปอีก มันก็จะดีกว่าไอ้ตัวที่แบบว่าหน้าหน้าเต็มสองเซน อย่างนี้ฮะผมผมรีดไปไหม มันก็จะถูกอ่า slope slope ให้แคบเข้าแคบเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ ช่วงปลายนี่ก็จะถูกแบบเล็กที่สุด อย่างเงี้ย การมองเห็นมันเราก็จะมองให้มันแคบ ช่วงเนี้ยมันจะแคบ เราการมองเห็นของเรามันก็ มันก็จะถูกบีบลงบีบให้เข้าจุดโฟกัสที่เล็กที่สุด ก็จะเล็กเห็นไหมล่ะอย่างเล็กมาพอปั๊บมันก็จะเปิดมากว้างมากว้างมากว้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆด้านล่างนี่ก็ถูกรีดให้ ถูกรีดให้เรียว เรียวไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ อันนี้คือสไตล์ผม อ่าผมทำได้คนเดียว <laughs> คนอื่นอาอาจจะทำใกล้เคียงแต่ไม่เท่าของผม สไตล์ปีสี่ห้านี้จะเอาหลุมขึ้นด้านบนนะฮะใส่ยางได้สี่เส้น เพราะว่าตัวนี้ยางตึงไม่ได้แต่ยางหย่อนนิดๆยางตัดสิบห้าเซนสิบเจ็ดเซนก็ยางยางหย่อนนิดๆตกประมาณอยู่ประมาณนี้ มาอยู่ประมาณนี้ ชักแปดสิบตัดยางสักสิบห้าเซนแล้วก็ตึ๊บแล้วครับ ตอก อาร์ เอ ไปด้วยนะ อ่าสลักชื่อช่างไปด้วย อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ บางคนถามปืนช่างใช้ตัวไหน เยอะแยะพี่นู่น ปืนผมเยอะแยะอันนี้ก็จะเป็นตัว ตัวกำคอมินิตัวนี้เอาไว้ยิงใกล้ๆเป็นปีกโรลเลอร์ แล้วก็จะมีอ่าอ่าน้อง น้องชานมนมชาตัวนี้ก็จะเป็นมือสอดไม้ชิงชันรางร้อยสี่สิบชักแปดสิบห้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกำคอมินิอ่าปีกโรลเลอร์สี่สิบเซน ปลายสั้น แล้วก็จะเป็นชิงชัน ชิงชันตัวนี้ก็ที่ใช้ใช้ใช้อยู่ฮะรางร้อยสี่สิบชักตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบแปดสิบสาม ตัวนี้คือตัวที่ใช้อยู่ แล้วก็จะเป็นไม้ชิงชันกำคอตัวนู้นจะเป็นรางกลมตัวนั้นก็ไม่ได้ใช้แล้วแหละถอดออก ใช้ตัวนี้อยู่ ใช้ตัวนี้อยู่ อึ๊บ อันนี้จะเป็นไกเซฟนกฮะเนี่ยอันนี้จะเป็น safe นกนะ ผมผมจะผมผมจะใช้ safe นก สวัสดีครับคุณเบา อ่าแล้วก็ข้างหลังนี้ไว้ติด dot เป็นไม้ชิงชัน ยังยังตัวนี้ safe นกมันก็ safe อยู่แล้วพอเรากดลงปั๊บมันก็จะพร้อมยิงละ นี่ก็ออก ล็อก แล้วก็ safe ขึ้น ผมใช้ปรับสายลงมาเล็กนิดนึงนะฮะจากที่เคยใช้กันอยู่ แปดสิบปอนด์ร้อยปอนด์ตอนนี้ปรับลงมาเหลือเหลือหกสิบปอนด์ เอาไว้ยิงปลานิลพิ้วๆยิงไกลๆได้ยี่สิบเมตรได้สามสิบเมตรได้อย่างเงี้ยฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมใช้อยู่ทุกวัน น้ำหนักอยู่นี้ประมาณสามโลสามโลห้านะครับตัวนี้ อีกด้านนึง ชักแปดสิบสาม ปีกห้าสิบ จะเป็นปีกห้าสิบยางตึง ตัวนี้ที่ใช้อยู่ อันนี้เดี๋ยวส่งให้ลูกค้านะครับลูกค้าสั่งไว้ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะเดี๋ยวเอาไปใส่ให้ดูว่าห้าสิบยางตึงมันประมาณไหน แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าประมาณนี้ ตัวนี้จะยิงได้ทั้งคลองทั้งแม่น้ำแล้วก็สะพาน จะเป็นตัวเดียวกันเลยครับที่ผมใช้อยู่นะ เนี่ยก็ถ้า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 เป็นงานคลองอย่างเงี้ย งานคลองงานปลานกงานยิงไม่เกินยี่สิบเมตรแล้วก็ตัวนี้ ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณเส้นเดียวพอ จะเป็นยางตึงเส้นเดียว ประมาณนี้ ประมาณนี้นะปืนช่าง ส่วนนี้ก็ปืนของพี่สมยศ มาเอา ก็เดี๋ยวขึ้นกำคอให้นะครับอ่าเดี๋ยวแม่บ้านเขาทักหานะว่าของของของใครบ้าง ก็งานผมจะไม่ได้รับมัดจำก็จะทำให้ตามที่ลูกค้าสั่งมา บางคนรอได้สามเดือนสี่เดือนก็ทำให้รอไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้ อ่าสำหรับท่านที่จะเอาเคยทักไว้อยู่แล้วสองสามเดือนนะทักกลับมาด้วยนะฮะเพราะว่า เพราะว่าอ่าไลน์ช่วงหนึ่งแม่บ้านหายแล้วก็ หาไม่เจอ เพราะมันหายไปหมดเลยให้แม่ให้ ให้ลูกค้าทักกลับมาอีกรอบหนึ่งจะได้ทำให้ อ่า สอบถามทักทายได้ครับ อ่าจะเอาอะไรยังไงแว่นตา ยางเชือกสาย พี อี อะไรก็มีหมดนะครับ สมดีกีไก่ซนสวัสดีครับประเสริฐสวัสดีครับ สมเกียรติรักแท้อ่าแพ้ใจเธอสวัสดีครับเบียร์เย็นเช อ๋อต้าบอกทำงานสวัสดีครับ คุณโชคสวัสดีครับคุณโชค ปลาแถวคุณโชคหมดยังยังไม่เคยไปเยือนเลย พอธงปืนโตสวัสดีครับอ่าน้องอะไรน้อง มิตตันอะไรเนี่ยสวัสดีครับ ช่างเวา ชอบลั่นสวัสดีครับคุณฤทธิ์สวัสดีครับน้องหนึ่งนี้ดูตลอดเลยน้องดึงไม่ได้ออกหมายเลยวันนี้ คุณอำนาจสวัสดีครับ ปานีท่าเจ้าเงาะสวัสดีครับ อ่าคุณสมพงษ์มันไม่มีฮะยางสิบห้ามิลตอนนี้ผมมีแค่สิบสี่แต่สิบสี่ไม่เต็มด้วยเป็นสิบสามจุดห้าครับ สิบสี่ไม่เต็ม ก็ประมาณนี้นะอ่าสำหรับลูกค้าที่อ่า งานผมก็จะประมาณนี้เป็นงานกลางๆนะ งานไม่ถึงกับ สวยเลิศหรูเหมือนของคนอื่นเขาอาจจะเป็นแบบงานกลางๆเน้นใช้งาน งาน ไม่ ไม่ตกยุคแล้วก็ไม่ล้ำยุคจนเกินไปอยู่ที่กลางๆ ประมาณนี้ งานที่ จะได้ไป ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยว ทำขึ้นให้ลงเงา เสร็จแล้วพร้อมที่จะส่งแล้วเดี๋ยวให้แม่บ้านเขาทักไปว่ามีของใครบ้าง โอเคครับก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ ครับสวัสดีครับ